เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมดูที่ทำการของ ชมรมจักรยานลาดพร้าวนะครับสำนักงานใหญ่ เสร็จโยเกิร์ตเป็นไงบ้าง
โอ้โหสุดยอดเลย
Listen, babe. Every time I see you, I get a bad vibe. Thinking of someone else. Your stupid ass, and I know you try to be bad.
สตาร์บัค
เม็ดใช่ไหมหรือ
นะให้มันให้มันต่ำกว่านี่
สตาร์บัคมันเท่าไหร่สี่ห้าร้อยมั้ง
อ่ะ
แต่นี่มอมอคค่า
ที่มันแบบ
อันนี้มอคค่าอันนี้มอคค่าอ่ะ
มอคค่า เนี่ยใส่น้ำให้ต่ำกว่าวาล์วนี่
ไอ้เทียบง่ายกว่าของไอ้พวกนั้นแหละ
แบบ
อันนี้ก็น่าจะแพงอยู่เพราะดูมันบดง่ายกว่าไอ้เครื่องของไอ้นั่นแหละที่ปั๊มมันที่ว่า
อืม
มีหลายอย่าง หมูแก่ไม่ใช่หมูอ่อนเดียว
ปรับเลยอ่ะ ได้ได้ได้เต็มแล้ว
ได้อยู่ได้วันละอีกกว่า เดี๋ยวจะเอา
นะ
แต่ไปได้